สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องสูตรหวยรวยทรัพย์นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะแต้มรวม2ตัวบนนะคะ เทียบชน2สูตรนะคะแล้วก็แต้มรวม3ตัวบนนะคะเทียบชน2สูตรนะคะที่สมาชิกขอมานะคะ ก่อนที่เราจะเข้านะคะการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางติและความน่าจะเป็นเท่านั้น จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีจากช่อง สูตรหวยรวยทรัพย์นะคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันค่ะ เรามาเริ่มนะจากแต้ม2ตัวบนก่อนค่ะสมาชิกบอกว่าอยากจะได้นะแต้ม2ตัวนะคะเทียบชน2สูตรนะคะเหมือนอย่างที่แอดเคยลงนะคะช่อง มีการมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะแอดก็ลงให้นะคะตามที่สมาชิกขอเนาะ อันนี้สถิตินะคะสูตรที่2เนี่ยเดิน16งวดนะคะแต่ว่าสูตรที่1เนี่ยเดินยาวนะคะ18งวดนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ งวดแรกนะคะที่ชนนะคะชนที่1นะคะออก665นะคะ6บวก5เท่ากับ1นะคะแต้มจะอยู่ช่องนี้นะคะ งวดต่อมาชนที่8ออก62งวดต่อมาชนที่8ออก44งวดต่อมาชนที่3ออก21งวดต่อมาชนที่7ออก43งวดต่อมาชนที่9ออก63งวดต่อมาชนที่9ออก09งวดต่อมาชนที่6ออก79งวดต่อมาชนที่0ออกเบิ้ล00งวดต่อมาชนที่4ออก77งวดต่อมาชนที่3ออก94งวดต่อมาชนที่9ออก63งวดต่อมาชนที่5ออก87งวดต่อมาชนที่9ออก27งวดต่อมาชนที่6ออก88แล้วก็งวดล่าสุดนะคะชนที่9นะคะออก09นะคะเรามาดูนะคะของงวดนี้นะคะว่าแอดเลือกนะคะให้วัดดวงนะคะที่แต้มไหนนะคะ สูตรนะคะเราใช้ หลักแสนหลักหมื่น2ครั้ง หน่วยบน2ครั้ง10ล่าง5ครั้ง10หน้าครั้งที่1หน่วยหน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าคงที่7ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ2บวก0เท่ากับ2 2บวก8เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก4เท่ากับ2 2บวก2เท่ากับ4 4บวก1เท่ากับ5 5บวก7นะเท่ากับ2 2บวก2นะเท่ากับ4นะคะเราจะได้นะแต้มรวมนะคะ2ตัวบนในสูตรที่1นะคะ2 4สูตรนี้เดิน18งวดนะคะก็ถือว่า2ตัวที่ระยะยาวมากๆเลยนะคะสำหรับแต้ม สูตรที่2นะคะหลักหมื่นร้อยบน2ครั้งหน่วยบน ร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2 4ครั้ง หน่วยหน้าครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่8 5บวก6เท่ากับ1 1บวก9เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก0เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก1เท่ากับ4 4บวก5เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก1เท่ากับ6 6บวก8นะเท่ากับ4 4บวก1นะคะเท่ากับ5เราจะได้นะคะแต้มรวม2ตัวบนนะคะในสูตรที่2นะคะ4 5ในงวดนี้นะแอดเลือกนะแต้มชนมาให้นะคะก็คือแต้ม4นะสำหรับงวดนี้นะ เพื่อนๆนะคะชอบไหมนะคะสำหรับแต้ม4นะคะ แต้ม4นะคะจับคู่ชุดแต้ม4มีอะไรบ้างนะคะถ้าแต้มคู่เนี่ยจะได้ทั้งหมดนะคะ6คู่ชุดนะคะไปกลับนะคะ แต่ถ้าแต้มคี่จะได้ทั้งหมด5คู่ชุดไปกลับนะคะแต้ม4ก็จะมีที่04นะคะ31 22 59 77 68แบบนี้นะคะอันนี้คือแต้ม4นะคะ จะได้กี่คู่ชุด1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คู่ชุดเหมือนกันเนาะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10คู่ชุดไปกลับเหมือนกัน ไม่ใช่11คู่ชุดนะคะแอดพูดผิดนะคะเสร็จแล้วเนี่ย ในแต้ม4นี้นะมานะคะ เลขวิ่งที่แอดให้นะคะ351นะคะในนี้เนี่ยก็จะมีนะคะคู่ชุด31นะคะในนี้นะคะ ที่เด่นที่สุดนะคะแต่ถ้าหากว่าคู่ชุด31ไม่มานะคะก็จะเป็นนะคะแต้ม4นะคะก็จะเป็นที่ติด5ก็จะมี59แบบนี้นะคะ ก็จะมี2คู่ชุดนะคะที่ติดแต้ม4นะคะก็คือ31นะคะกับ59นะคะถ้าเราเลือกจากที่เป็นนะคะเลขวิ่งแบบนี้นะคะเพราะว่า3113เนี่ยก็อยู่ในแต้มนี้อยู่แล้วนะคะแต่ถ้า5มานะคะก็จะเป็นนะคะ59แบบนี้นะคะเพื่อนๆนะคะก็ลองเลือกพิจารณาดูนะคะว่าชอบไหมนะคะแต้ม4นะคะในงวดนี้นะคะเดี๋ยวเราไปดูแต้ม3ตัวบนกันเลยนะคะ แต้ม3ตัวบนนะคะ สถิตินะคะ16งวดนะคะแต่ว่าสูตรที่1เนี่ย17งวดนะคะ ชนที่แต้ม7นะคะออก6 6 5 6บวก6เท่ากับ2 2บวก5เท่ากับ7แต้มจะอยู่ตรงนี้นะคะแต้มตัวรวมนะคะชนที่7ออก9 6 2ชนที่แต้ม8ออก0 4 4ชนที่แต้ม5ออก2 2 1ชนที่แต้ม5ออก8 4 3ชนที่แต้ม7ออก8 6 3ชนที่แต้ม1ออก2 0 9ชนที่แต้ม3ออก7 7 9ชนที่แต้ม7ออก7 0 0ชนที่แต้ม7ออก3 7 7ชนที่แต้ม1ออก8 9 4ชนที่แต้ม4ออก5 6 3ชนที่แต้ม1ออก6 8 7ชนที่แต้ม1ออก2 2 7ชนที่แต้ม9ออก3 8 8นะคะแล้วก็งวดที่ผ่านมานะคะชนที่แต้ม2ออก3 0 9 3บวก0เท่ากับ3 3บวก9เท่ากับ2นะคะแต้ม2แบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในงวดนี้นะแอดให้แต้มนะคะวัดดวงนะคะสำหรับแต้ม3ตัวบนนะคะแต้มไหนนะคะ สูตรเราจะใช้นะคะหลักหมื่น2ครั้งหลักพัน3ครั้ง ร้อยบน4ครั้งหน่วยบน10หน้าครั้งที่1 3ครั้งร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 0บวก3เท่ากับ3 3บวก2เท่ากับ5 5บวก9เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก4เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1นะคะ1บวก2เท่ากับ3เราจะได้แต้มรวม3ตัวบนนะคะในสูตรที่1นะคะ1 3นะคะเดิน17งวด สูตรที่2นะคะร้อยบน4ครั้ง10บน2ครั้งหน่วยล่างร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1 2ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10หน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่2และบวกค่าครั้งที่1 2บวก0เท่ากับ2 2บวก7เท่ากับ9 9บวก1เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก6เท่ากับ0 0บวก6เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ1 6บวก2เท่ากับ8สิ8บวก1เท่ากับ9 9บวก1นะคะเท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1นะคะเราจะได้นะคะแต้มรวม3ตัวบนนะคะในสูตรที่2นะคะแต้ม0 1นะคะ เดี๋ยวเราไปดูนะคะด้านหน้านะคะ แต้มชนของเราในงวดนี้นะคะแต้มวัดดวงนะคะก็คือแต้ม1ถ้าเพื่อนๆชอบนะคะในแต้มรวม3ตัวบนนะคะ ถ้าแต้ม1ใช่ไหมคะถ้าในคู่ชุดที่เป็นเลขวิ่งเนี่ย5 3 1เนี่ย5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เนี่ยเท่ากับ9นะคะ แต้ม9นะคะแต่ว่าถามว่าแต้ม9มาได้ไหมนะคะก็มาได้นะคะจากการวิเคราะห์ของแอดนะคะจากแต้มสูตรเก่าเนาะ ในงวดนี้นะคะแต้มที่แอดใช้นะที่แต้มระยะยาวที่แอดลงสูตรไปให้แล้วเนาะก็ไม่ติดแต้ม9นะคะ แล้วก็ไอตัวชนเนี่ยแต้ม19นะอันนี้จะมาจาก สูตรเก่า เนี่ยงวดที่แล้วที่แอดชอบแต้ม2นะคะก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ อันนี้สูตรเก่าของเรานะคะเสร็จแล้วตัวชนเนี่ยชนที่28แล้วก็อันนี้ชน4สูตร120งวดเนี่ยชน2389พอเอามาจับคู่กันแบบนี้นะคะมันก็จะเด่นสุดนะคะแต้ม2ที่สมาชิกแล้วก็ ติดแต้ม8ด้วยนะคะแต่ว่าแต้ม8เนี่ยเขาติดดับนะคะงวดที่แล้วเนี่ยแต้ม8ติดดับแบบนี้นะคะก็เลยทำให้นะคะ แอดชอบที่แต้ม2นะคะแต่แค่แอดเดาผิดนะเพราะว่างวดที่แล้วแอดชอบนะที่49นะชอบ9หลักหน่วยนะแอดมองว่าถ้าแต้ม2มาก็จะเป็น949แบบนี้นะคะก็เดาผิดนะเดาผิดตรงหลัก เดาถูกหลักอย่างเงี้ยเดาถูก110หน่วยอะเดาถูกก็เป็นคี่คู่คี่นะคะแต่ว่า เดานะคะหลัก10ผิดนะซึ่ง ร้อยบนเนี่ยแอดก็มองว่ามาได้ที่เลขคี่ทุกตัวเลยนะคะแค่หลัก10แอดเดาผิดแค่นั้นเองนะคะ ในงวดนี้เนี่ยถ้าเรามาวิเคราะห์นะตามแต้มนะ แต้มสูตรเก่าของเรานะคะ จะไม่ได้นะแต้ม แต้มที่นั่นนะคะจะเป็นนะคะอันนี้สูตรเก่านะคะ จะเป็นแบบนี้นะคะแต้ม1เนี่ยจะไม่ได้อยู่นะคะในตัวชนนะคะจะเป็นแต้มคู่มากกว่านะคะจะเป็นแต้ม0นะคะกับแต้ม2นะคะ ที่ชนกันแบบนี้นะคะกับ สูตรเก่านะคะ02แบบนี้นะคะ ถ้าสำหรับแต้มคู่นะคะเสร็จแล้วเนี่ยแต้ม2นะคะติดดับนะคะแอดก็เลยคิดว่านะคะถ้าแต้มคู่มาเนี่ยก็น่าจะเป็นแต้ม0นะคะแต้ม0เนี่ยก็มีอยู่ในสูตรที่1อยู่นะคะไอ้สูตรที่2นะคะก็คือ01เนี่ยนะคะแต้มคู่นะคะแต่ว่า อันนี้เนี่ยเป็นสูตรของVIP 1นะคะที่เขาขอมานะคะเขาชนกันนะคะที่แต้ม1กับแต้ม9นะคะฉะนั้นแอดมองว่านะคะถ้าสมมติว่านะคะ เพราะว่าแต้มรวม3ตัวบนของเราได้ที่แต้มคี่เนาะแอดก็เลยมองว่ามีโอกาสที่จะมาแต้มคี่ได้ ฉะนั้นถ้าแต้ม คี่นะคะ531เนี่ย ก็ติดแต้ม9นะคะแค่เขาติดแต้มดับแค่นั้นเองนะคะแอดก็มองว่าน่าจะมาได้นะคะ531 5บวก3เท่ากับ8 8บวก1เนี่ยเท่ากับ9แต้ม9นะคะแต่ถ้าแต้ม1มาละแอดแต้ม1ตัวชนของเรามานะ ตัวที่เราจับคู่ชุดเมื่อกี้นี้นะคะ เด่นสุดแอดก็จะเขียนให้แบบนี้นะคะกันนะคะ31นะคะถ้าแต้ม1มานะคะอันนี้3บวก1เท่ากับ4ก็จะเป็นนะคะ731แบบนี้นะคะส่วน59นะคะก็จะเป็นนะคะ759แบบนี้นะคะ อันนี้ก็คือชุด3ตัวนะคะเพื่อนๆชอบไหมนะส่วนอยู่ในชุดสรุปนะคะ731นะคะก็อยู่ในชุดสรุปอยู่แล้วนะคะชุดที่แอดน่าจะเป็นชุดเน้นด้วยนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูชุดสรุปก็สามารถไปดูได้นะคะนี่นะคะ ก็อยู่ในชุดเน้นนะคะ731เนี่ยนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ ลองพิจารณานะคะถ้าต้องเลือกนะชุดใดชุดหนึ่งแอดก็เลือกไปที่731แบบนี้นะคะแต่ว่าไม่ได้การันตีนะคะว่าผลจะออกมานะคะ 100% นะคะถ้าเพื่อนๆชอบอยากลองนำไปเสี่ยงนะคะก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะแต่ว่าในงวดนี้เนี่ย เราอย่ามาพึ่งนะคะมองข้ามนะคะที่ติดเลขคู่ด้วยนะคะฉะนั้นต้องกันที่ติดเลขคู่ไว้ด้วยนะคะ ก็ สำหรับสมาชิกที่ขอมานะคะเป็นแต้มเทียบชนนะคะแอดก็ลงให้แล้วนะคะ ถ้าชอบก็เลือกนำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบก็แค่มองผ่านนะคะก็จะมีนะคะสูตรที่สมาชิกขอมาที่ยังไม่ได้ลงนะคะก็จะเป็นสูตรนะคะที่เป็น สมาชิกขอมานะคะ110นะคะแบบ 2ตัวไม่ใช่110แบบ4ตัวนะคะเทียบชน2สูตร100หน่วยแบบ4ตัวเทียบชน2สูตรนะคะแล้วก็ เด่นบนนะคะก็คือมาได้110หน่วยแบบ4ตัวนะคะเทียบชนนะคะ แล้วก็ เท่าที่อ่านนะคะก็จะ มีอยู่ประมาณนี้นะคะส่วนสูตรอื่นๆเนี่ยบางคนยังหาไม่เจอเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นแต้มดับแต้ม ชนนะคะที่เป็นแต้มเทียบชนนะคะลงไปให้หมดแล้วนะคะก็ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้กดติดตามเนี่ยเพื่อนๆจะไม่เจอคลิปที่แอดลงทั้งหมดนะคะส่วนในงวดนี้เนี่ยก็ลงไปให้เยอะแล้วนะคะส่วนใครที่คิดว่า สูตรเนี่ยมันเยอะเกินไปนะคะไม่รู้จะใช้สูตรไหนเนี่ยก็ให้เลือกบางสูตรนะคะที่เพื่อนๆคิดว่าเพื่อนๆชอบนะนำไปเสี่ยงแบบนี้นะคะแอดเนี่ยก็อยากจะทำไว้นะคะเป็นไกด์ไลน์งวดหน้าด้วยนะคะเพราะว่า ไม่ได้ลงคลิปมาหลายงวดเนาะงวดนี้ก็อยากจะลงสูตรนะคะที่ไว้เป็นไกด์ไลน์งวดหน้าด้วยนะคะแล้วก็ ลงสูตรนะที่เพื่อนๆสมาชิกขอมาด้วยนะคะก็ถ้าชอบก็นำไปเสี่ยงนะคะไม่ชอบนะก็แค่มองผ่านนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆด้วยนะคะก็ขอขอบคุณที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะขอบคุณทุกกำลังใจทุกคำติชมนะคะเจอกันอีกทีคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ